มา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 พัฒนา
ดิฉัน นางอำพันธ์ประโยง กำนันตำบลมะเขือแจ้ ประธานศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนตำบลมะเขือแจ้ และคณะกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนตำบลมะเขือแจ้ ได้ดำเนินการพัฒนาตามแผนพัฒนา ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ประเภทเครือข่ายองค์กรชุมชน ที่จัดทำดังนี้ หนึ่ง ด้านบริหารจัดการงานเครือข่าย มีกรรมการสอดคล้องเหมาะสมเข้มแข็ง มีกรรมการครอบคลุมทุกกลุ่มองค์กรสมาชิก โดยกรรมการจะเป็นผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลมะเขือแจ้ ซึ่งสวมหมวกหลายใบไม่ว่าจะเป็นประธานกองทุนหมู่บ้าน ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ประธานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นต้น มีข้อกำหนดกฎระเบียบที่ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้กำหนดไว้ หนึ่งจุดสอง มีกฎระเบียบที่สอดคล้องและเป็นที่ยอมรับ รณรงค์หรือชิกของเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำร่างกฎระเบียบและการปรับปรุงแก้ไข จัดทำระเบียบเป็นลายลักษณ์อักษร ประกาศให้กลุ่มสมาชิกภายในเครือข่ายได้รับทราบโดยทั่วกัน หนึ่งจุดสาม มีแผนงานโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องเหมาะสมเป็นรูปธรรม จัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมที่เป็นลายลักษณ์อักษรและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของเครือข่าย สมาชิกมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนงานโครงการ สอง ด้านบริหารจัดการสมาชิก สองจุดหนึ่ง มีสมาชิกรวมร่วมกำหนดแผนงานโครงการ รณรงค์ส่งเสริมให้สมาชิกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดในการกำหนดแผนงานโครงการ สองจุดสอง สมาชิกเข้าร่วมประชุมสม่ำเสมอ มีการจัดประชุมเครือข่ายไม่น้อยกว่าปีละสองครั้ง กระตุ้นรณรงค์ให้สมาชิกเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนสมาชิก สองจุดสาม มีการพัฒนาคุณภาพศักยภาพสมาชิกกรรมการ ดำเนินการจัดกิจกรรมไม่น้อยกว่าปีละสองครั้ง เช่น จัดฝึกอบรม สัมมนา การศึกษาดูงานให้แก่สมาชิกกรรมการ สาม ด้านบริหารจัดการ ผลประโยชน์ สามจุดหนึ่ง ผลประโยชน์ต้องสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของสมาชิก มีการจัดกิจกรรมที่แก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของสมาชิก ซึ่งได้ รับผลประโยชน์ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ สามจุดสอง มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่าง เครือข่ายและองค์กรสมาชิก รณรงค์ให้สมาชิกเข้าร่วมทำกิจกรรมไม่น้อยกว่าสามกิจกรรมที่มีสมาชิก ร่วมมือกันทำงานหรือสนับสนุนช่วยเหลือกัน สามจุดสาม มีการเชื่อมโยงการทำงานกับองค์กรภายนอก จัดกิจกรรมที่เครือข่ายมีความรู้ภายนอก สวัสดีค่ะ
นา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 